แกลองคิดดูนะ ถ้าเกิดแกชอบผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเขาอะหนีไปมีผัว มันก็ชัดอยู่แล้วว่าแกจีบอยู่แล้วเขาหนีไปมีผัว คือเขาเลือกผู้ชายคนนั้น ไปเล่นท่า ไปเล่นเสียว ไปเล่นท่าต่างๆ ไปพอดรักกันสุดชีวิต พอเวลาผ่านไปประมาณห้าเดือน แล้วเขาเลิกกับผัว แล้วเขากลับมาหาแก เพิ่งเห็นแกเป็นตัวเลือกที่สอง แกจะยังจะรักเขาวะ แกลองคิดดูนะ คิดดูนะ แกยังแกจะรักผู้หญิงคนนี้ปะ มัน มันก็แล้วแต่นะเว้ย จริงเหรอ มันก็แล้วแต่ว่าเขาจะพิสูจน์ยังไง คือ ถ้าเขานิสัยดีขึ้นอ่ะ ก็พอโอเค เข้าใจปะ ถ้าเขาดีขึ้นอ่ะ จริงเหรอ แต่ถ้าเขาแบบไม่ค่อยดีอ่ะ เหมือนเดิมอ่ะ นิสัยเดิมอ่ะ นิสัยเดิมเหรอ อืม นิสัยเดิม นิสัยนี้น่ากลัวที่สุดเลยวะ นิสัยเนี่ย นิสัยเนี่ยทำให้คนแบบไม่อยากกลับไปคบเพราะอะไร นิสัยอ่ะ ถ้านิสัยเดิมก็ไม่คบ